ธาตุไฟคือความร้อนแรง ธาตุไฟคือความร้อนแรง พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง แรงอีก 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 แรงอีก
ช่วงนี้ได้เวลาติดตามข่าวเศรษฐกิจจิตตกทุกวันกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะตัดเข้าสู่สถานการณ์นะคะ คือเราจะเกาะติดสถานการณ์นะคะ เราอยู่ละแวกใกล้ๆโรงงานพลาสติกย่านกิ่งแก้วนะคะ ตอนนี้นะคะเกิดไฟไหม้ลุกแรงมากเลยนะคะท่านผู้ชมคะโดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ แต่เท่าที่ดิฉันไปสัมภาษณ์ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนะคะสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นฝีมือของ กลุ่มของ กระทรวงแห่งเวทมนต์นะคะ เพราะว่ามีหญิงสาว3 ถึง 4 คนนะคะ มีทำท่าเต้นงับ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 อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีลูกเห็นไหมคะ อันนี้เสียงน่าจะเป็นกระทรวงลมนะคะ ลมค่ะ ลมมันมาแล้วค่ะ มันก็เลยส่งให้โทรศัพท์หล่นค่ะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ค่ะ เอาใหม่นะคะ โอเคค่ะเริ่มใหม่ค่ะ เขาบอกคาดว่านะคะ น่าจะเป็นฝีมือของกระทรวงเวทมนต์นะคะ แล้วก็ชาวบ้านบางคนได้ มองเห็นนะคะปรากฏเห็นว่ามีลูกไฟขนาดใหญ่หลายๆลูก หลุดออกมาจากอวัยวะเพศพุ่งมาทางโรงงานนะคะกลับเข้าสู่สถานี
มีคำแนะนำออกมานะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณกังวลเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจขอคุณอย่าเพิ่งถอดใจค่ะให้คุณถอดทองไปจำนำก่อนอันนี้เห็นผลทันทีค่ะ